กระเทียมโทน กระเทียมโทนกระเทียมโทน กินกิน มีให้กินเราก็กินกินกิน มาอีกแล้วครับท่าน ขาหมู ไข่พะโล้นะจ๊ะ ตุนไว้เมื่อคืนนี้ วันนี้ก็เลยจัดการซะ นี่กินมาก นี่เลย อือหือ คนทำมาแล้วครับ นิดบัวแก้วสกลนครผู้ผ่านมาอีกแล้วครับท่าน ผมลิ้มบักเอี่ยมที่นี่พอตั้งให้เจี๊ยครับท่าน ดูดูโอ้โหขาเป็นขาเลยเนี่ยขาไปเฮกเลย อืม หอม กินดีกว่า ขาเป็นขาเลยเนี่ย กินกิน มีให้กินเราก็กินกินกิน อืม ยอด อืม เห็นกระเทียมไปไหนวะ
อยู่ในกล่องที่มีแตงกวา
อืม กระเทียมโทน กระเทียมโทนกระเทียมโทน กินกับกระเทียมโทน อืม สุดยอด อืม อร่อยสุดยอด อืม อืมเอาทั้งเม็ดเลยดีกว่า พบกันพรุ่งนี้ <laughs> เจอเมนู อะไรเอ่ย <laughs> วันนี้อร่อยจริงๆ ขา ปูกัดพริกไปเม็ดหนึ่งสุดยอดเลย
ลมออก
อืมเผ็ดเลยแค่นี้นะครับ เติมน้ำก่อน <laughs>